สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาไหว้พระที่วัด ขุนสมุทรจีนครับทุกคน อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ซึ่งทางเข้าวันนี้ ขับรถเข้ามาเองครับก็คือรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเอง นี่เป็นทางที่จะต้องเข้าไปถึงในตัววัดนะครับเพราะวัดนี้ ได้ทราบมาว่าก่อนที่จะ เป็นถนนเข้ามาอย่างนี้ได้เป็นวัดที่จมน้ำครับ นะเป็นวัดที่จมน้ำอยู่นะครับแต่ตอนนี้สามารถเดินทาง เอารถเข้ามาได้แล้วแล้วก็มีรถบริการจากทางวัดเองเนี่ยนะครับทุกคนสำหรับรถเล็กนะครับไม่ใช่รถใหญ่อย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานพวกนี้สามารถเอาเข้าได้ครับแล้วก็มีรถ รับส่งจากทางวัดครับ รับ จากผู้ที่ อยากจะเข้ามาร่วมทำบุญในวัดนะครับจากปากทางเข้ามา นี้ก็ถึงตัววัดแล้วครับทุกคน โอ้ ดูสิทุกคน ไม่น่าเชื่อเนาะ แต่ก็ยังถือว่าดูดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีการบูรณะขึ้นมาบ้างแล้วเศษไม้เยอะแยะเลยครับทุกคน อันนี้วัดกำลังจะมีงานทอดกฐินนะครับ กำลังจะมีงานทอดกฐินอยู่พอดีเพื่อจะบูรณะวัดขึ้นมาแล้วก็ดีดขึ้นมาเนี่ยทุกคนแสดงว่า วัดเนี้ย ท่วมมานานแล้วทีเดียวแล้วนะครับถึงได้มีการบูรณะเกิดขึ้นมาใหม่ พื้นที่ทีนี้ให้เปรียบเทียบให้ดูครับว่ายกขึ้นมาสูงแค่ไหนก็แสดงว่าเวลาน้ำขึ้นตรงนี้จะท่วมหมด อยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติในเกาะเกาะหนึ่งเลยนะครับต้องเดินทางเข้ามา จากปากทางเข้ามาในวัด ครับแต่ว่า นี่เป็นการบูรณะขึ้นมาใหม่หมดแล้วนะครับเนี่ยดูมีเห็นความสวยงามแล้วเห็น ไม่ค่อยเห็นแบบ เดิมๆแล้วอะ ลองเดินไปดูข้างวัดกันหน่อยครับทุกคนว่าเป็นยังไง อ๋อมันมีทะเลล้อมรอบเลยครับทุกคน เนี่ยดูสิมันมีทะเลล้อมรอบอย่างเงี้ย ผมว่าแล้วเนาะแบบอยู่เกาะกลางเกาะก็เป็นอย่างนี้นี่น้ำกำลังขึ้นนะครับ ที่มาถ่ายให้ชมนี้น้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆอ๋อนี่เขาก็ทำผนังกั้นน้ำไว้อะครับ ผนังกั้นน้ำไว้ล้อมรอบวัดอยู่ ถ้าท่วมก็คงจะท่วมเฉพาะหน้าน้ำนะดูแล้วเนาะ ทางเห็นไหมฮะ เทปูนขึ้นมาให้สูงขึ้น เข้ามาครับเดี๋ยวเราพากันเดินไปดู เขาบอกมีโบสถ์เก่าที่ท่วมมาฮะท่วมเนี่ยตอนสมัยก่อนเนี่ยได้ถามเจ้าอาวาสว่าแล้วเจ้าอาวาสอยู่ยังไงเขาก็บอกว่าเวลาหน้าน้ำมาตกอย่างเงี้ยก็จะ ขึ้นไปอยู่บางทีแบบ บนหลังคาโบสถ์บางเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงครับ น้ำมันขึ้นสูงก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเนาะก็ต้องอยู่ตรงหลังคาโบสถ์เวลายืนเนี่ยมองเนี่ยเราอยู่สูงกว่าโบสถ์ครับเราต้องก้มลงไปมอง โอ้โหแสดงว่ามันก็ท่วมเยอะพอสมควรนะครับทุกคนแต่อันนั้นสมัยก่อนนะครับแต่ยุคสมัยนี้ มัน พัฒนาแล้วครับมันดีขึ้นไปเยอะ โอ้โหเป็นไม้สวยงามครับเป็นไม้สักด้วยน่าจะเป็นไม้สัก ทั้งหลัง ศาลาการประเรียนสวยงามครับทุกคน เห็นไหมฮะมีการพัฒนาใหม่หมดแล้ว ซึ่งมีโอกาสก็ลองมา ทำบุญไหว้พระนะครับอย่าลืมวัดนี้ก็ถ้าถามว่าเป็น จุดเช็คอินได้ไหมได้ครับวันนี้เพราะว่าสวย ตั้งแต่ทางเข้ามาถึงตัววัดนะครับเป็นธรรมชาติดี สวยงามมากทุกคนอยากจะให้ลองมาเที่ยวดูเดินมาได้นะครับเดินตั้งแต่ทางเข้ามาทางเข้าอ่ะเดินเข้ามาถึงเป็นตัววัดนะฮะเป็นเดินได้เป็นป่าโกงกางสองข้างทางเป็นธรรมชาตินะครับ หรือถ้าใครเดินไม่ไหวก็มีรถรับส่งครับทางวัดมีรถรับส่ง รับเราเข้ามาจากข้างนอก เดินพาทุกคนเดินมาเรื่อยๆครับอันนี้คือ โครงกระดูกของ อ๋อวาน บรูด้าอ๋อโครงกระดูกวาฬบรูด้าครับทุกคน โอ้มันตัวใหญ่ขนาดนี้นะเอ๊ะมันมาติดตรงนี้ของเราได้ด้วย อ๋อตรงนี้มันอาจจะเป็นเขตของอ่าวไทยด้วยแล้วมันก็เลยไง อ๋ออันนี้เป็น ถ้วยชาม ที่ ขุดเจอนะครับหรือว่าของเก่าบ้านสมุทรจีนนั่นเอง อ๋อขุดเจอแล้วมาเก็บไว้ที่นี่นะ อันนี้เป็นเรือโบราณครับ เป็นเรือโบราณที่ไว้สัญจรเดินทาง เข้าออกวัดนั่นเองครับทุกคน เราเดินดูไปเรื่อยๆมาถึงโบสถ์เก่าแล้วโห กองไม้ดูดิทุกคน เยอะมากเนาะเพราะแสดงว่าวัดเนี้ยเป็นวัดที่ ในการก่อสร้างเนี่ยเป็นไม้แบบโบราณจริงๆอะครับทุกคนดูสิ อ๋อนี่เป็นโบสถ์เก่าครับเนี่ยโบสถ์หลังนี้ที่เขาบอกว่าน้ำท่วมแน่ๆเลย โอ้โหมันท่วมขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าดูแล้วดันสูงมากครับทุกคนเห็นไหมฮะ มันน่าจะดันสูงขึ้นมามากเลยอะ ที่มองเห็นไปไกลๆคือซุ้มเข้าไป ในโบสถ์อะครับทุกคนดูดิ มันดูต่ำๆแปลกๆเอ๊ะแต่มันก็ยกขึ้นมาสูงมากเลยครับทุกคนดูสิ เอ้า ใช่จริงๆด้วยทุกคนเห็นไหมฮะ ซุ้มประตูจากข้างล่างขึ้นมาตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งเดียวครับ ถ้าจะเข้าก็ต้องลอดเข้าไปครับทุกคนดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ ว้าว เป็นไม้สักหรือเปล่าเนี่ย อ๋อข้างในมันมีหลวงพ่อครับมากราบพระกันครับ หลวงพ่อลุ่งครับ หลวงพ่อรุ่งสมุทรภักดีสิทธิ์ครับ พาทุกคนดูรอบๆข้างในโบสถ์ครับน้ำท่วมแค่ไหนดูครับ เป็นคาบโอ้โหยกจากข้างล่างขึ้นมาสูงขนาดนี้ครับทุกคนดูดิ ยกสูงไม่สูงทุกคนดูจากประตูทางเข้าครับ กับหน้าต่างครับ ดันขึ้นมาแบบว่ายกจากฐานจากข้างล่างขึ้นมาแบบสูงขนาดนั้นนะเหลือครึ่งหนึ่งของบานประตู เวลาจะเข้าจะออกต้องมุดนะครับทุกคนดูดิ ผมก็ต้องมุดออกเห็นไหมฮะ ทีนี้เราไปดูรอบๆบริเวณวัด อ๋อมีพระปราง ห้ามญาติถูกไหมครับปางห้ามญาติเนาะปางนี้ พากันไปดูครับนี่มาริมน้ำแล้วครับทุกคน มาริม เดินดูริมน้ำว่ามีอะไรครับ อันนี้หน้าข้างๆขวามือนั้นน่าจะเป็นศาลอะไร ศาลสมเด็จ อะไรสักอย่าง นี่ครับพระปางห้ามญาติครับทุกคน เนี่ยเป็นจุดเช็คอินได้เลยทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่อยู่กลางเกาะ นะฮะเป็นเกาะกลางทะเลนี่เองภาษาเราอะนะครับ มีมหาปางห้ามญาติ หรือจะเรียกว่าปางห้ามสมุทรก็ได้เนาะเพราะว่าพอเรามีมหาสมุทรเข้ามามันจะถือว่าห้ามได้นะครับ ความเชื่อนะครับ ไปครับทุกคนเดินไปดูกันเรื่อยๆครับ มาดูอีกฝั่งนี้ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นครับเราเดินมาดูฝั่งนี้ซิว่ามีอะไร ฝั่งนี้ก็จะมี พระเจ้าห้าพระองค์ครับยังไม่เสร็จ ไม่เสร็จดีเป็นอีกห้องหนึ่ง เดินไปอีกนิดนึงครับก็จะเป็น พระนะครับที่อยู่ในเรือครับ ก็อย่างว่าแหละเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า น้ำท่วมก็ไม่รู้จะเอาพระไว้ตรงไหนนะครับก็เลย เขาใส่ในเรือไว้นั่นเองครับเพราะว่าอย่างน้อย เรือก็ลอยน้ำได้ นะครับ เนี่ยครับ ทุกคนดูครับถ้าเกียร์ ถัดมาก็จะเป็น กรมหลวงชุมพรเสด็จพ่อร.5แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินครับเป็น เรือของสมเด็จพระเจ้าตากสิน สวยงามครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราเดินไป เสร็จแล้วเราเดินไปเรื่อยๆนิดนึงครับอันนี้ให้ดูเรือโบราณ เพิ่มเติม ถ้าทุกคนเดินชมอยู่มองเห็นข้างหลังนะครับเป็น ศาลาเก่าเล็กๆอยู่ครับเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูครับว่าคือศาลาอะไรครับทุกคน เนี่ยเมื่อกี้มองจากข้างบนลงมาแล้วมองเห็นเป็นศาลาเก่าๆมีป้ายเขียนไว้นะครับแต่ไม่รู้ว่าคือศาลาอะไรครับ เนี่ยฮะเล็กๆเนี่ยครับ เดินเข้าไปดูซิว่าคือ ศาลาอะไรเอ่ย อ๋อทุกคนกุฏิเจ้าอาวาสครับ โอ้ เล็กนิดเดียว มองจากกุฏิเจ้าอาวาสก็ยังเป็นไม้อยู่เลยนะทุกคนเนาะ ไปครับทุกคนทีนี้เราขึ้นมาบน โบสถ์ใหม่แล้วนะครับทุกคน โอ้โหเป็นไม้ทั้งหมดเลย วัดนี้แสดงว่าเก่าแก่สมัยโบราณจริงๆเป็นวัดไม้ทั้งหมดครับทุกคน สร้างจากไม้เนาะ เพราะว่า สังเกตได้จากโบสถ์เก่าอะครับ จะมีเศษไม้เก่าเยอะมากครับเพราะฉะนั้นโบสถ์ใหม่เนี่ยก็เป็นไม้ทั้งนั้นเลยครับทุกคน นะฮะข้างบนเป็นไม้หมดเลยเนี่ยทุกคนดูสิ เป็นปูนแค่เฉพาะช่วงบนแต่ช่วงล่างหรือว่าเป็นพื้นข้างล่างอาจจะเป็นไม้เยอะ นะครับทุกคนเนี่ยครับ ว่าดีดขึ้นสูงหรือไม่สูงเนี่ยครับเทียบให้ดูจากข้างบนนะ ยกพื้นสูงขึ้นมาเลยครับสูงมากครับ เนี่ยฮะทางเข้าโบสถ์ครับ เป็นไม้สวยงามมากครับทุกคนมีโอกาสลองแวะมา เที่ยวนะครับเป็นจุดเช็คอินได้เลยอีกจุดหนึ่งครับเพราะว่ามันอยู่ในเกาะเลย นะครับ เข้ามาก็จะเจออย่างนี้เลยครับ นี่ โบสถ์ไม้สวยงามครับไปดูข้างในกันครับ พระพุทธชินราชครับข้างบนนี้ในนี้คือพระพุทธชินราช แสดงว่าคงมีพิธี อะไรสักอย่างในนี้นะครับ เพราะว่าสายสิญจน์ยังอยู่เต็มเลยฮะ ฐานก็ยังเป็นฐานไม้เลยทุกคนดูดิ ฐานนี้เป็นฐานไม้เนี่ยครับ ดูสิรูปแกะสลักข้างในครับเป็นแกะสลักได้อย่างวิจิตรมากๆเลยครับ ทุกคนดู ให้ดูรอบๆครับ นี่หน้าต่าง โอ้โหข้างในนี้สวยมากทุกคนครับ ข้างในนี้สวยมากๆบอกเลย มีโอกาสมานะครับ ทุกคน มาร่วมบุญสร้างวัดกันให้มันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเรา ออกไปดูข้างนอกกัน โอ้โหเนี่ยฮะมองจากจุดเนี้ย โบสถ์ เล็กไปเลยครับ โบสถ์เก่าดูแบบ ดูต่ำลงไปเลยครับ ทุกคนครับนี่ภายนอกครับ เห็นไหมกองไม้ขวามือครับ มีโอกาสก็มาช่วยกันสร้างศาลาการประเรียนให้เสร็จนะครับ ทุกคน ดูนะครับ เพราะว่ายังไม่มีช่อฟ้าเลยครับ ก็ฝากไปนะครับ ทุกคนกับทริป ไหว้พระที่วัดขุนสมุทรจีนครับ ทุกคนสวัสดีครับ